คำใหญ่ อันนั้นตรงปาก
พี่น้องจ้า
ตกใจ ลองถามจ้ะ ความหนาว อยากได้บรรยากาศเนาะ คำใหญ่โลด มา สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศดีๆ นอกบ้านกับพี่น้อง วันนี้ใส่เสื้อหนาขึ้นหน่อย <laughs> วันนี้สาวเดือนได้อะไร ขวดโค้กก่อน สาวเดือนได้ตำเหลา ตำเหลาแซลมอนแล้วก็กุ้งสดค่ะพี่น้องค่ะ เทลงไปโลด <laughs> แซ่บปะ ตำเหลาสองสหายทะเล แซ่บๆ นำข่อย อุ๊ย ว่าเขาเจ้าเฮ็ดถนน แต่ข่อยว่าอยู่เขาเจ้าฮ้องอีหยังกากๆ <laughs> นี่ค่ะ แซลมอน แซลมอนสด ตำเหลาแซลมอนสดๆ ว่าคนฮ้องอีหยัง เอามามันพี่น้องจ๋า แก้คาวนำข่อย แก้หนาว แก้หนาว แก้คาวก็ว่ากันไปค่ะพี่น้องจ๋า มันว้าวุ่นได้กินอีหยังคาวๆ มาโลดจ้ะ จวด <laughs> องุ่นดอง แซ่บ มีข้าวปุ้นด้วย ข้างล่าง มาพี่น้อง แซลมอนสดๆ ต้องใส่เสื้อหนาๆ แล้ว ได้นั่งได้โดนจ้ะ มันหนาว นั่งในฮ่มเนาะ แต่นั่งในแดดมันก็จ้าค่ะ แสงไม่สวย แซ่บหลาย ผักก็ ผักขา กาดขอด กวางตุ้ง ผักชี ชีหอม ชีลาว มาเลยจ้ะ อากาศดีๆ นอกบ้าน แดดดีจ้ะ <laughs> น้ำก็ไม่หวั่น มันแซ่บ ตำเหลานัวมาก นัวแซ่บหลาย กุ้งสด พันไป เอาพันหยังกับพันรส สาวเดือนเอ้ย เดี๋ยว คำไง อันนั้นตรงปาก
พี่น้องจ้า
ตกใจ เขาจะแซ่บ
สวัสดีครับพี่น้อง
ตกใจเลย พี่น้องก็บ่เห็นแล้ว วิธีก็ตกใจ เฮ้ย
Very good.
เข้าใจกัน เอาขยะเปียกมาทิ้ง กินอยู่ในบ้านจ้ะ ครับ มันชิ้นโตๆ เลย <laughs> ไงครับ มาพี่น้อง ก็ว่ากินอ่างพวกเจ้าคือเก่าแหละ <laughs> มาแล้วจ้ะ หนาวอยู่จ้ะ ไม่ต้องถามหรอกจ้ะ ความหนาว อยากได้บรรยากาศเนาะ คำใหญ่ด้วย มา บ่สุด ยาวโพด มันบ่ค่อยหนาว มันก็บ่ซ้ำง่ายผัก มาไกลเนาะ ฟาดไปโลดสองตก แซ่บดีจ้ะ ตำเหลา น้ำจะเยอะๆนิดนึง ไม่ ขอเว้านะจ๊ะ เบิ่งคลิปสาวเดือนนะคะ แล้วเราเอาความสุขนะคะ ที่ได้พูดได้จานะคะ กินอยู่กับเว้ากับความสุขข่อยค่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่ชอบไม่เป็นตาเบิ่งก็ขออภัย แล้วก็ถ้าบ่มักก็ผ่านเลยจ้ะ บ่ได้ว่ามีคนดูเยอะแล้วหยิ่ง บ่ได้ว่าเด้อ บ่ได้คิดเด้อค่ะเด้อ มันเป็นความชอบค่ะ ชอบใครชอบมัน ชอบแบบไหนก็ดูแบบนั้นเลยจ้ะ ช่องนี้เอาความสุขแล้วก็ความม่วนที่ได้เว้าได้จานะคะ แซ่บ ไม่ชอบก็ผ่านไปช่องที่คุณว่าคุณชอบที่สุด รู้ว่าเขามาติเนาะ เขามาติมาคอมเมนต์อยากเว้า อยากเว้าอยากว่าปะ มันก็เป็นความสุขข่อยค่ะพี่น้อง ข่อยเฮ็ดคลิปเพราะว่าข่อยอยากเว้าอยากจาค่ะ ข่อยเหงา ข่อยอยู่เทิงเขาผู้เดียวข่อยเหงา เรื่องของเรื่องข่อยเหงา ข่อยอยู่เทิงเขาผู้เดียวน่ะ ข่อยอยากเว้า ความสุขข่อยก็ให้ข่อยเว้าโลดจ้า ข่อยเว้าแล้วบ่ได้เดือดร้อนไผ บ่ได้เป็นนินทาว่ากล่าวไผ มักบ่มักก็ผ่านไปโลดจ้ะ อันใดล่ะ มักก็เบิ่งจ้ะ บ่มักก็เบิ่งเป็นกำลังใจ แซ่บ มันก็บ่เป็นตาเบิ่ง สาวเดือนรู้อยู่ค่ะ ช่องที่เขาเจ้ากินซื่อๆก็มีจ้ะ เยอะแยะ กินเฉยๆไม่พูดไม่จาก็มี ไปค้นหาเบิ่งเอา อันใดเจ้าของว่ามัก ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปโลด จังขออยากขอแต่กำลังใจแล้วจ้ะเด้อ ขอกำลังใจบวกค่ะ เรื่องลบๆผ่านไปเลยจ้ะ ไม่ชอบ มันบ่ เขาก็กินจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันอาจจะบ่สุภาพ ข้อยก็ขออภัย แต่คนเฮ็ดคลิปก็อยากได้กำลังใจเด้พี่น้อง พอเฮ็ดสไตล์ของข้อย ความสุขข้อยค่ะ <laughs> เนาะพี่น้อง เอาแบบเฮาเป็น ทำไมต้องไปเปลี่ยนตัวเองให้เหมือน ให้ตามใจคนอื่นด้วย ตรงที่เราเป็นอย่างนี้ ก็ต้องไปเปลี่ยนเจ้าของให้เหมือนคนอื่นค่ะ เอาแบบเราเป็น ความสุขที่ได้ทำ ขอจ่มนะจ๊ะ หลายต่อหลายเนาะ มาเว้าเนาะ กินก็เว้า คาปากก็เว้า พูดน้อยๆ หน่อย คนมักเว้าเนาะ มีปากไว้ถ้าเว้า เรื่องของข่อย เว้าเรื่องของข่อยเนาะ ข่อยบ่ได้ไปนินทาเจ้าเด้อ <laughs> มักเบิ่งเก่าจ้ะ ช่องนี้ขอ FC ที่รักสาวเดือนจริงค่ะ ที่รับสาวเดือนเป็นตัวของสาวเดือนจริงๆ ค่ะ เพิ่นจ่มมันก็แซ่บจ้ะ ฮักสาวเดือนอีหลีก็ต้องรับสาวเดือนที่สาวเดือนกินแบบนี้มา แม่นบ่พี่น้อง มักในตัวตนของข่อย ตัวตนข่อยก็เป็นซี้ล่ะจ้ะ ทั้งกินทั้งเว้า ข้าวคาปากก็เว้า เว้าแล้วก็สวบไปโลด สวบไปคำใหญ่ๆ ผัก หนาว หนาวมือ คือเก่า เพราะมันอยากไปเล่นข้างใน หนาว ลม ลมหนาวหนาว ถ้านั่งอยู่แดดบ่ได้จ้ะ เอาละครับ กินในบ้านไม่ไหว มือแข็งก็เด๋อเลย อยากได้วิว อยากได้วิวกับบรรยากาศ 11 12 องศาประมาณนี้ค่ะ กลางวัน เอาละพี่น้องจ๋า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้จ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆจ้า เว้าบ่สุภาพ กินบ่สุภาพก็ขออภัยค่ะ คนเฮาต้องรักตัวตนที่เราชอบเนาะ ที่เราเป็นอยู่ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร เพราะว่ามันฝืนตัวเอง มันไม่มีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ เราต้องทำในสิ่งที่เราทำแล้วก็มีความสุขจ้ะพี่น้องจ้ะ จริงๆจ้ะ ถึงจะอยู่แล้วก็อยู่นานแล้วก็มีความสุข <laughs> พ้อกันคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮง มีความสุขกันสู่ผู้สู่คน ค่อยเว้าอีหยังล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ